ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Subaru นะครับ ผมพามาดูรถยนต์ EV ที่ คือความเป็น Subaru อ่ะเราก็อยากให้เขานำรถเข้ามาจำหน่ายนะครับ เพราะว่า Subaru ขึ้นชื่ออยู่แล้วล่ะเรื่องสมรรถนะนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่รวมทั้งความสะดวกสบายนะครับ เรามาพามาดูเจ้านี่เลยครับ Solterra นี่ สวยมากๆนะฮะคือถ้าเราเห็นของทาง Toyota นะ ดีไซน์หรืออะไรมันจะคล้ายๆกัน คือเขาน่าจะพัฒนาร่วมกันแหละครับ ให้มันออกมาเป็นเจ้า Solterra คันนี้นะครับ เราพามาดูdetail ของตัวรถกันว่าเป็นอย่างไรเนาะ นี่ให้ดูตัวดีไซน์กระจังหน้าของตัวรถก่อนนะครับ กระจังหน้าทึบนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีกล้อง 360 องศาอยู่นะครับ ลายนี้ไม่โคตรสวยเลย <laughs> มันดูออกแบบมาได้ดูลงตัวมากๆเลยนะครับ ไฟต่างๆนะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์ซ้อนกัน 4 ชั้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไฟสูงนะครับ แล้วก็ข้างในมีเขียนว่า Solterra นะฮะ แล้วก็ไฟ ที่เป็นรูปตัว C ตามแบบฉบับของทาง Subaru นั่นเองครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้น่าจะให้มาเป็น LED นะฮะ แล้วก็ช่อง ดูดอากาศเข้าซุ้มล้อนะครับ ใช้งานจริงนะ เห็นปะแบบนี้นะครับ ให้ดูมิติของตัวรถด้านข้างกันเต็มๆก่อน โคตรสวย สวยมาก นะฮะ แล้วก็ช่องชาร์จจะอยู่ทางด้านแก้มฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนี้ก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ คือราคาของเขาเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบครับผมก็คือ 6,270,000 เยนนะครับ แล้วก็ 7,150,000 เยน เดี๋ยวเราลองกดดูราคาก่อนสิว่าจะเท่าไหร่นะ มันต้องคูณ 0.255 ก็ประมาณ 1,590,000 ประมาณนั้นนะครับ แต่ค่าเข้าไทยก็ เอาเรื่อง <laughs> คือถ้าเป็นเพื่อนๆซื้อตัวเริ่มต้นนะครับ จะเป็นการขับเคลื่อนแบบล้อหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว ราคานี้จะเป็นการขับเคลื่อนแบบล้อหลังนะ ต่างกัน 1 ล้านเยนนะครับ ดู dimension ของตัวรถ นี้เลือกสีได้ แล้วก็มี สวยเลย คือคันจริงมันสวยมากเลยนะ นี่แบตเตอรี่ของเขานะครับ 71.4 กิโลวัตต์อาวส์นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มิติตัวรถ 4,690 มิลลิเมตร 1,600 1,860 มิลลิเมตร แล้วก็ 1,650 มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าน่าสนใจตัวนี้ผมโคตรชอบเพราะมันสวยมากจริง ส่วนเรื่องระบบ EyeSight นะครับ น่าจะมี เพราะว่าเราดูจากกล้องด้านบนนะครับ แนบไปกันกับตัว กระจกนะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยเปิดไม่ได้นะ แต่ว่าหลังคาของเขาเนี่ยจะเป็น glass roof นะครับ กระจกมองข้างน่าจะเป็นสีเดียวกันตัวรถแหละครับ มีกล้อง360มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เปิดให้ดูด้านใน นี่ งานตรงนี้บุหนังมาหมดเลยนะทำมาเป็นแบบดีๆเลยนะครับ เป็น no back set seat แล้วก็pattern ที่เราเคยคุ้นตาของทาง Subaru นะ ประตูไฟฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ อันนี้อาจจะดูแปลกนิดนึงนะ จอตรงนี้เหมือนอะไร เหมือน bZ4X นั่นเองครับผม แล้วก็พวงมาลัยก็เหมือนกัน ระบบช่วยขับขี่มีมาให้หมดนะครับผม Active Cruise Control แล้วก็ล็อกเลนมีมาให้ มี Paddle Shift ให้นะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆก็ มันเป็นพวงมาลัยแบบเหมือนเกมครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมตัดขาหมูเนาะ จอกลางเหมือนกับยกมาของ Lexus นะครับ เกียร์เห็นไหมที่เราเคยไปขับมานะครับ แล้วก็ตรงนี้มีตัว ช่วยผ่อนแรงนะฮะ หรือว่าที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ One Pedal Drive นะครับ นี่ตรงนี้มีมาให้เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ ระบบช่วยถอยจอดกล้อง 360 องศา นี่เห็นไหม การจำลองให้นะฮะ แล้วก็ Drive Mode นะครับ X Mode มีมาให้ด้วย เผื่อเราอยากไปลุยนะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบแอร์เป็นทัชสกรีนนะครับ มีเป่าลมร้อนลมเย็น ของตัวเบาะด้วยนะฮะ แล้วก็pattern เขาทำมาสวยๆแบบนี้เลย มีที่ชาร์จ wireless นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับผมชอบมาก มันเป็น double layer นะ ที่จะ มีช่อง USB Type C ให้ 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็มีช่อง Power Outlet มาให้ตรงนี้นะ 120 วัตต์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้อึ๊บ ออกเป็นบานเปิด ที่เก็บของนะครับ สามารถสไลด์ได้ คือตัวเบาะเนี่ย แล้วก็ด้านบนครับจะมีเกี่ยวกับการเปิดปุ่ม SOS นะครับ ช่วยเหลือนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีม่านสำหรับเปิดได้ปิดได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เห็นนะ นี่เห็นปะมันจะแยกเป็น 2 ตอนนะครับ แล้วก็โอ้เสียงมอเตอร์ดังไปหน่อย <laughs> แล้วก็กล้องสำหรับมองทางด้านหลังนะครับแทนกระจกมองหลังนะฮะ อันนี้คือดีนะครับ แล้วก็ถ้าเราเห็นตัวเบาะเนี่ย มันมีความเป็น Lexus อยู่นะ <laughs> ดีไซน์เอ่ยความนุ่มนวลเอ่ยนะครับ มีlumbar support ให้ปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทางด้านบนจะแบ่ง part เป็น 2 แยกกันนะครับผม โดยมีขาด คั่นอยู่ตรงกลางนะ เพื่อเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยนั่นเองครับ แต่ว่าไม่สามารถเปิดกระจกได้นะครับ มีแค่ม่านที่เปิดได้เท่านั้น ทางด้านหลังเราพาไปดูด้านหลังกันจุ๊บ นี่ ทางด้านหลังนะครับก็มี ตัว แอร์หลังมาให้นะครับ ผมสามารถปรับเป่าระบายอากาศได้นะ แล้วก็มีช่อง USB 2 ฝั่งนะฮะ ด้านหลังนี่ยิ่งเหมือน Lexus เลยนะ <laughs> เหมือนมากนะครับ ISOFIX มีให้นะครับ แล้วก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้แยกเป็น 60-40 นะฮะ ตัวนี้อยากให้เอาเข้ามาขายในบ้านเรามากเลยนะ ปรับระดับของตัวเบาะได้นิดหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ทำ support มาถึงตรงนี้สำหรับคนตัวใหญ่นั่นเองครับ เห็นไหม คล้ายๆเลยนะอ่ะพามาดู ตัวล้อรถนิดนึงนะ ดีไซน์ลายล้อแม็กเนี่ยก็ดูทันสมัยมากขึ้นครับ เป็นก้านคู่นะครับตัดสีเทาสลับสีอลูนะ ยางเป็น Alenza นะครับของ Bridgestone ตัวนี้เนี่ยจะขนาด 235/50 R20 นะครับทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนั่นเองครับ อ่ะเราให้ดู rack หลังคาด้านบนมีนะครับผมแล้วก็ shark fin แล้วก็ rear spoiler มีมาให้นะครับดีไซน์คือเท่มาก ก็ทางด้านหลังครับ ไฟ เหมือนกับ <laughs> bZ4X เลย <laughs> นี่ครับ Solterra EV นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยกับกล้องมองด้านหลังเนาะ นี่ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังโคตรใหญ่ ใหญ่มากนะครับ มีช่อง AC นะครับที่สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านมาให้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถกดปุ่มเพื่อใช้งานนะครับ มีไฟให้มี ตัว ม่านบังสัมภาระเขาถอดออกนะฮะ ลำโพงได้เป็น Harman Kardon นะ แล้วก็ที่แขวนของตรงนี้นะครับ detail รายละเอียดคือดีนะครับ kick sensor อะไรมีให้เพราะว่ามันมีปุ่มกดแบบนี้เนาะ เราถอยมาให้ดูด้านหลังเต็มๆนะว่าสวยขนาดไหน ว้าว สวยมากๆ คือมันเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ผมอยากให้เขานำมาจำหน่ายในบ้านเรามากๆเลยครับสำหรับเจ้า Subaru Solterra นะฮะเป็น EV 100% นะฮะแล้วก็ภายในงานเนี่ยเขาก็จะมีมาโชว์เหมือนเดิมนะฮะ ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็คือ concept car ทางด้านบนตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดู จะเป็น concept car ที่เขาใช้ชื่อว่าอะไรนะ ตัวนี้อ๋อ ไม่มีชื่อแฮะ เขาใช้ชื่อว่า Subaru Sport Mobility Concept นะครับ ดีไซน์มันจะแบบลุยๆหน่อยนะครับ part ต่างๆเนี่ยยังมีความเป็นคาร์บอนอยู่นะ กระจกมองข้างใช้กล้องแทนตัวรถแล้วนะฮะ แล้วก็ทางด้านบนเห็นไหม มันจะเป็น โดรนนะครับที่เขาเป็นคอนเซปต์เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่า มันดูสวยแบบ American style เลยนะ บึกบึนครับ แล้วก็ ดูเป็นยุคใหม่แบบนี้นะ นอกจากนั้นครับ พวกOutback หรือ SV นะครับ หรือ Forester เขาก็มีมาโชว์เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ไปดูรีวิวของผมที่ช่อง Wongautocar ได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบ หรือรีวิวกิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับในวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไปบูธอื่นต่อติดตามกันในงานนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ